สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาทำดอกเครือกนกนะคะ ดอกแบบนี้ นี่อันนี้ที่ทำไว้ มีให้ดูอยู่3สี สีนี้สวย ค่ะ ทำสี เราใช้เล็บบิ้นนะคะ เส้นคู่นะคะ ใช้2สี ตัวนี้จะใช้กากเพชรใสอันนึงนะคะ แล้วก็ ขาวนม นี่จะเป็นกากเพชรใส TW เป็นสีเขียวนะคะ เขียวอ่อน แล้วก็ใช้ริบบิ้นขาวนมตาละคังค่ะ เราจะตัดริบบิ้นอยู่ที่ความยาว 120 เซนติเมตรนะคะ ตัดไปแล้ว พับครึ่งให้ปลายด้านหนึ่ง ยาวเหลื่อมนิดหน่อย ประมาณ1นิ้ว โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาขึ้น ฐาน4กัน เวลาขึ้นนะคะ ให้เส้นยาวอยู่ด้านบนเนาะ เวลาทำ เอาเส้นยาวไว้ด้านบน และเส้นสั้นไว้ด้านล่างนะคะ อันนี้เส้นที่1นะคะ เส้นที่2 เส้นที่3 ก็เส้นที่4 เส้นที่4สอดเข้ารู เนาะ แล้วก็เอาเส้นที่3เข้าไปตรงกลาง ดึงค่ะ ได้ฐาน4แล้วเราก็จะขึ้นฐาน8จับมาคู่หนึ่งนะคะ เป็น1คู่ พับมาด้านบน ให้มันเหลื่อมตรงนี้พอดีนะคะ เข้ามุม หมุน แล้วก็จับอีก พับมาเหมือนกัน แล้วก็หมุนค่ะ ใช้นิ้วกดไว้นะคะ จับอีกทีนึง เส้นที่3 จะได้แบบนี้ แล้วก็อันนี้เส้นที่4นะคะ สอดเข้าใต้เส้นที่1 ตรงนี้ สอดเข้าไปด้านใน แล้วก็จะได้ฐาน8ต่อไปเราจะขึ้นลูกส้มนะคะ เราจะขึ้นลูกส้ม ลูกส้มไม่เหมือนคนอื่นนะ อาจจะงงๆหน่อยถ้าเคยดูคลิปคนอื่นมาบ้างแล้วนะคะ จับขึ้นมา1เส้นค่ะ เอาเป็นเส้นด้านบนเนาะ จะง่าย 1เส้น เส้นด้านบนนะคะ พาดมาแบบนี้ นับมา3เส้น 1 2 3 จับเส้นบนนะคะ พาดมาค่ะ เอามาใส่ช่องที่ช่องนี้ วางไว้ตรงช่องระหว่างเส้นที่3กับเส้นที่4อันนี้ทำเป็นห่วงไว้แบบนี้นะคะ ต้องเอาไว้สอด เส้นที่2มาด้านนี้ อันนี้นะคะ ทำเหมือนกันค่ะ วางพาด ในช่องถัดมา อันนี้ช่องนี้ อันนี้ก็ขยับมาช่องนี้ วางพาดเลย แล้วก็เส้นที่3จับเลยค่ะ วางพาดมาเหมือนกัน ช่องถัดไป ช่องนี้ ช่องนี้ ตรงนี้วางพาด แล้วก็เส้นที่4เส้นนี้ วางเลยเหมือนกัน จับขึ้นนะคะ เป็นบ่วงนิดนึง แล้วก็ใช้นิ้วโป้งฝั่งนี้จับไว้ อันนี้ก็จะวางพาดตรงไปที่ช่องนี้ ช่องนี้ อันนี้ช่องนี้ นี่ช่องนี้ แล้วก็เส้นที่5ก็เส้นนี้ก็ข้ามไปนะ เส้นเดียวข้ามมาเมื่อ จับพาดมาเมื่อกี้ แล้วก็มาเส้นข้างล่างนะคะ เส้นนี้ จับขึ้น อันนี้จับเบี่ยงเส้นนี้นิดนึง จับขึ้นแล้วก็วางพาดไปเหมือนกัน ให้มาลง ตรงช่องตรงกลาง ระหว่างเส้นนี้ เมื่อกี้ช่องเส้นนี้กับเส้นนี้ อันนี้ก็เส้นนี้ตรงกลางขยับหน่อยก็ได้ นี่ เส้นที่5แล้ว แล้วก็เส้นที่6ค่ะ เส้นที่6เส้นนี้ จับขึ้นมาเลย สอดรูแรก รูนี้ นี่ สอดเข้าไป สอดเลยค่ะ ดึงเลยไม่เป็นไร เส้นที่7จับขึ้นมาเลย สอดรูนี้เหมือนกัน แต่ออกรูนี้ค่ะ สอดแล้วก็ดึง เส้นที่8เส้นนี้ พยายามมอง นี่มันจะเป็นเส้นที่อยู่ตรงนี้ เส้นที่8สอดเข้ารูเดียวกันค่ะ รูนี้ แล้วก็ออกรูถัดมาข้ามไป3เส้น ดึงเลย คราวนี้เราจะจับเลย จับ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  แล้วก็ดึง ดึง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  ได้แล้ว นี่ได้แล้วหนึ่งด้านพลิกกลับมาค่ะ ลูกส้มวันนี้เราจะทำเป็นทรงดอกบัวนะคะ ปกติเราจะนับ3อันนี้เราจะนับ4จับขึ้นมา1เส้นนับไป4 1 2 3 4วางพาดที่เส้นที่4ค่ะ วางพาดลงไปแบบนี้ ให้มันเป็นห่วงนิดนึง เส้นที่2ก็วางรูถัดมาเลย เส้นที่3วางถัดมา เส้นที่4 เส้นที่5 เส้นที่5เราจะเริ่มสอด นี้รูนี้อันแรกออกอันนี้นะคะ เส้นที่5นำมาอีกเส้นที่6สอดรูแรกเหมือนกันออกช่องที่2นะคะ เส้นที่7สอดที่เส้นแรกเหมือนกันออกรูถัดไปคือข้ามลอด3เส้นนะคะ แล้วก็เส้นที่8เหมือนกันเลย เข้ารูที่เดียวกันแต่ออกช่องถัดมามันจะข้าม4เส้นนะ ไม่ใช่ข้ามสีลอด ดึงนิดนึงค่ะ มืดไปไหมคลิปนั้น เหมือนจะมองไม่ค่อยเห็น ดึงนิดนึง แล้วก็พลิกกลับ สอดเก็บ1รอบค่ะ ดึงนิดนึงนะคะไม่ต้องดึงเยอะ แล้วก็สอดตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ ครบแล้วเสร็จแล้วเราก็ ฝั่งนี้ จะกรีด ไม่ใช่กรีดสิดึงเกสรตรงกลางนะคะ อันไหนที่มันหลวมอันไหนที่มันใหญ่ดึงได้อยู่ใกล้ๆนี่เส้นนี้ ก็ดึงได้นะคะ อยากให้มันแน่นขนาดไหน ดึงได้เลย แต่ก็ไม่ต้องแน่นมากก็ได้กะว่าสวยเอาพอดีสวย ร้อย คราวนี้เราจะขึ้นกลีบแรก เกสรตรงกลางตัวนี้นี่ตัวนี้ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้น นี่นะคะเอาคู่นี้ อันนี้เอาคู่นี้ คู่ไหนก็ได้ พับริบบิ้นมาแบบนี้ นี่แบบนี้ มองเห็นเนาะ แล้วก็พับกลับไปแบบนี้ นี่ให้มันเป็นบ่วงแบบนี้ จับปลายริบบิ้นค่ะ ปลายริบบิ้นสอดเข้ามาในรูนี้ อันนี้คือรูของมันเอง ให้สอดถัดมา1รู แล้วก็เอาไปโผล่รู ลอดสีเส้นค่ะ นี่1รูที่ลอดจะเป็น1 2 3 4 4เส้นนี้ แล้วก็ลอดข้างล่างตรงนี้ ดึงเลย ไม่ต้องกดเยอะนะคะ จะทำรวมๆไหม เส้นที่2ค่ะ ทำเหมือนกัน พับมาแบบนี้ นี่แบบนี้ แล้วก็พับกลับ แบบนี้ จับปลายริบบิ้น สอดค่ะ รูถัดมาเลย ก็ลอดสีเส้นเหมือนกัน เส้นเมื่อกี้ออกรูนี้ เส้นนี้ก็จะออกรูนี้ รูนี้ ดึงเลยค่ะ ทำให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ เหมือนกันเลย นี่ก็เส้นสุดท้ายแล้ว เส้นสุดท้ายก็จะสอดยากกว่าเส้นอื่นนิดนึง เรียบร้อย ครบ8เส้นแล้วก็จัดกลีบค่ะ ดึงนะคะ จัดกลีบ อันนี้กลีบเราไม่ต้องดึงแน่นเนาะ อันนี้เป็นเส้น อันนี้เป็นเส้นนี้ เราจะดึงให้มันประมาณเลยเส้นนี้ออกมาหน่อย นี่ประมาณนี้ไม่ต้องบีบแน่น แล้วก็ดึง นี่มันถ้าเรากดนิดนึงมันจะดูเลยออกมานิดนึง โอเค จัดกลีบเลยค่ะ ทำให้ครบ จัดให้สวยให้เท่ากันทุกกลีบนะคะ โอเค พอเราจัดกลีบให้สวยแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้ นี่ พลิกกลับด้านหลังนะคะ สอดเก็บค่ะ สอดเก็บตามแนวริบบิ้นเลย โอเค ได้แล้วแบบนี้ เราจะทำกลีบต่อไปนะคะ หมุนด้านข้างค่ะ จับขึ้นมา1เส้น พับแบบนี้ นี่ แบบนี้ สอดเข้าไปใน เส้นนี้ เส้นนี้ สอดเลย แบบนี้เหมือนกัน พับมาแบบนี้ นี่ ก็สอดเข้าไป ข้างในเส้นนี้ สอดเลยค่ะ สอดไปเรื่อยๆให้ครบ8เส้นเลย มันอาจจะรวมๆหน่อย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยดึงมัน แบบนี้ รวมนิดนึง ไม่นิดแหละ รวมเยอะมาก ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราค่อยดึงมันอีกที โอเค คราวนี้มาทำกลีบต่อไปด้านข้างนะคะ จับขึ้นมา1เส้น ดึงนิดนึง ดึงนิดนึงนะคะ ก็ มองเห็นไหม เหมือนกล้องมันจะไม่ค่อยโฟกัส จับขึ้นมา1เส้น ดึงนิดนึง ก็ม้วนริบบิ้นไปแบบนี้ นี่นะคะ จับแบบนี้ ม้วนมาด้านนี้ มองไม่เห็น มือบังเลย ม้วนมาแบบนี้ ชึบ ใช้นิ้วโป้งดันไว้ นิ้วโป้งดันไว้แบบนี้ จับไว้ค่ะ แล้วก็ บิดไปด้านหลังอีกทีนึง อย่างนี้ พอบิดแล้วก็ใช้ปลายนะคะ สอดเข้ารูนี้ รูนี้ รูนี้ ดึงค่ะ ยังไม่ต้องดึงแน่นก็ได้นะคะ เส้นแรกเส้นที่สอง ดึงนิดนึงเหมือนกัน ก็ จับแบบนี้ใช้นิ้วโป้งดันไว้บิดริบบิ้นมาแบบนี้ ใช้นิ้วโป้งดันไว้ค่ะ นิ้วชี้จับบิดไปด้านหลังอีกทีนึง ก็สอดลงรูนี้รูถัดมา เส้นที่สองเส้นที่สามอีกทีนึงค่ะ ดึงนะคะดึงลงมานิดนึง ก็ บิดริบบิ้น เส้นที่สี่ทำเลยค่ะทำให้ครบ8เส้นนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะดึงเลย หมุน ตัวนี้จะสอด เข้ามาด้านหลังเส้นนี้นะคะ สอดด้านหลัง เส้นนี้เข้ามาข้างหลัง ได้แล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ นี่ ค่ะ คราวนี้เราจะมาทำกลีบสุดท้าย จับเส้นไหนก็ได้หนึ่งเส้นนะคะ อันนี้จับเส้นนี้ ใช้นิ้วโป้งดันนะคะ กรีดดึงนะคะ ดึงให้มันแหลม แหลมแล้ว ดึงแหลมแล้วก็จับเส้นที่เราดึงเมื่อกี้ พับขึ้น พับขึ้นกลับมา เราจะสอดย้อนกลับเข้าไปใน รูนี้นะคะ เราจะทำสองกลีบพร้อมกันนะ กลีบสองชั้น จะดึงชั้นที่เราทำเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ทำอีกชั้นหนึ่งด้วยเลย เส้นที่เราสอดมาเมื่อกี้ หมุนค่ะ หมุนแบบนี้ให้มันเป็นรูปกรวย แบบนี้ แบบนี้ เอาปลาย สอดเข้าไปในนี้ ชุบมองเห็นไหม พอเราหมุนรูปกรวยปุ๊บ เราจะสอดเข้าไปด้านหลังเส้นนี้ ตรงนี้ นะคะ ออกตรงนี้ นี่ หมุนใหม่อีกทีนึง หมุนเป็นรูปกรวยแบบนี้ แล้วก็สอดค่ะ ดึงค่ะ ยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ นี่ดึงแบบนี้รวมๆไว้แป๊บนึง เมื่อกี้เราเส้นไหนเมื่อกี้เรากลีบนี้ คราวนี้เราก็ถัดมากลีบนี้ ดึงค่ะ ดึงเหมือนกันให้มันเป็นมุมแหลม ดึงใช่แล้วใช่ไหม ดึงแล้วก็ จับเส้นที่เราดึงนะคะ สอดกลับ มันอาจจะดึงยากเนาะ ใช้แหนบ นะคะ งัดมันออกมา ทำเหมือนกัน ทำเป็นรูปกรวยค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปข้างในเส้นนี้ ออกตรงนี้ นี่ ปิดเลยค่ะ ปิดเป็นรูปกรวยแบบนี้ ก็สอดค่ะ กลีบที่สอง กลีบที่สาม เส้นถัดมาจะถึงเส้นที่เราสอดเมื่อกี้ จับไปค่ะ แล้วก็ดึง พยายามดึงให้ริบบิ้นมัน เท่ากันมันจะสวย โอเค ดึง เห็นไหม มันเป็นมุมแหลมแล้ว ตรงนี้กับตรงนี้มันจะขนาน นาบไปด้วยกันพอดี เส้นนี้กับเส้นนี้ เส้นนี้คือเส้นที่เราทำกลวยแหลกเส้นแรก อันนี้คือกลีบที่3 ย้อนกลับค่ะ ก็บิดเป็นกรวยสอดเหมือนเดิม ทำให้ครบ8เส้นเลยนะคะ ก็มาถึง 2-3 เส้นสุดท้าย เส้นนี้ เรามาสอดถึงเส้นที่เราทำกลีบแหลม อันแรกแล้ว ตัวนี้ มันจะหารูยากนิดนึงนะคะ รู มันที่จะสอดมันจะอยู่ด้านใน ในนี้ นี่ เส้นที่7มันจะหารูยากนิดนึงเนาะ 2-3 เส้นสุดท้าย อยู่ด้านใน ตรงนี้ เส้นสุดท้าย เส้นนี้แทบจะหาไม่เจอเหมือนกันเส้นสุดท้าย ข้างในเลยค่ะ ชึบ สอดลงไปเลย เดี๋ยวมันก็โผล่เอง โอเค ได้แล้ว ครบทุกเส้นแล้วค่ะ คราวนี้ก็ได้แล้ว จะกลีบ ดึงกลีบที่เป็นกรวย ให้สวยๆ โอเค ดึงได้แล้ว สวยหรือยัง นี่ จะได้แบบนี้ คราวนี้เราก็มาเก็บด้านหลัง ตัดแล้วก็สอดเก็บนะคะ ใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ อันนี้ประมาณเอาเนาะ เราจะสอดย้อนกลับมาแบบนี้ เพื่อให้เห็นด้านสีเขียว ก็ประมาณเอาว่ามันน่าจะสอดได้พอดี ริบบิ้นตัดยาว 120 เซนติเมตรมันจะพอดีเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่บอกว่ากลีบสุดท้ายสอดยากเนาะ ให้เพิ่มความยาวริบบิ้นได้ค่ะ ก็สอดกลับมาแบบนี้ ครบแล้วค่ะ 8 เส้นนะคะ ดอกเครือกนกนะคะ ตัวนี้จะต่อยอดมาจากดอก เครือวันของพี่นีน่างาดำนะคะ จ้ะเรียบร้อย อันนี้ขอบคุณกลีบสวยๆ เกสรสวยๆนะคะ จากพี่ดีน่างาดำนะคะจ้ะอันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง เรียบร้อย เสร็จแล้ว จ้ะขอบคุณค่ะ